สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับผมกะพอดีมีกล่อง ส่งมาถึงบ่าวหนองบัวอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งกันครับว่าสิเป็นอีหยังเนาะครับเนาะส่งมาจากพุ่นละครับ แถวด่านขุนทดแถวชัยภูมิพุ่นครับ จาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับ พี่เสือใหญ่ส่งมาให้เนาะครับเนาะปึ๊บมับอืมของขึ้นชื่อเมืองชัยภูมิครับหม่ำหม่ำหมูหม่ำเนื้อโอ้เพิ่นเขียนบอกอย่างดีเลยไส้กรอกหมู กุนเชียง กุนเชียงก็มีครับ อืม แพ็คมาอย่างดีเลยพี่น้องปึ๊บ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 นี่ได้กินของอร่อยอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ เพิ่นแนะนำว่าให้ตากแดดก่อนครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสรสชาติในการกินครับสิได้แซ่บสิได้เปรี้ยวจักหน่อยว่าซั่นว่า เพิ่นบอกมานำว่าตากแดดจักครึ่งมื้อหรือมื้อหนึ่งก็ได้ว่าซั่นเดี๋ยวมันก็สิเอาไปตากแดดครับ ผู้ใดสนใจอยากกินหม่ำมีทั้งหม่ำหมูหม่ำเนื้อครับ ทั้งไส้กรอกทั้งกุนเชียงเนาะครับเนาะติดต่อหาพี่เสือใหญ่ได้ครับ เดี๋ยวบ้านบัวขึ้นช่องทาง การสั่งซื้อให้เนาะครับเนาะผู้ใดอยากสั่งแบบออนไลน์เพิ่นก็ส่งครับ หรือว่าสิผ่านเส้นอ่าด่านขุนทดชัยภูมิ แวะซื้อได้ครับกมกมสี่สิบแปดยูเทิร์นก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตทติดกับเทศบาลหนองบัวตะเกียบครับ พร้อมให้บริการ ผู้ใดผ่านเส้นด่านขุนทดชัยภูมิก็แวะซิมหม่ำพี่เสือใหญ่ลองเบิ่งครับ แวะอุดหนุนกันได้ครับ หรือว่าสิสั่งทางออนไลน์ก็ได้ครับ ติดต่อเข้าไปหาเพิ่นได้ครับพี่น้องกะผู้ใดมีสินค้าอิหยังอยากให้บ่าวหนองบัวรีวิวก็ส่งมาได้เนาะครับเนาะร่วมด้วยช่วยกันครับ เศรษฐกิจแบบนี้ครับ ยินดีรีวิวสินค้าของท่านให้ครับ อาจสิมีคนสนใจอยากสั่งซื้อไปรับประทานก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ครับพี่น้องหลังจากตากแดดไว้ได้ที่แดดร่มลมตกแล้วครับบัดนี้ ตามคำแนะนำของเพิ่นผู้เพิ่นขาย บัดนี้ก็ถึงเวลาสิเอาไป ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีขึ้นไฟแล้วครับพี่น้องบัดนี้ สิได้ลองซิมเบิ่งว่า สมคำล่ำลือบ่หม่ำชัยภูมินี่หม่ำของอ้ายเสือใหญ่นี่ บัดนี้ก็สิเอาไปย่างครับพี่น้อง สีสันน่ากินอยู่ครับ บัดนี้มาเก็บผักไป กินกับ หม่ำเฮาครับ สลัดคุณยายก็กำลังงามๆพี่น้อง ปลูกไว้แปลงน้อยๆครับกินบ่ทันคือเก่าแล้วครับ กำลังงาม ผักปลอดสารพิษครับ โอ้ผักสลัดคุณยายกำลังงามพี่น้อง หาผด ผดเอารถ สลัดปลูกเอง สลัด สวยๆพี่น้อง พอแล้วครับ ผักชี หรือว่าหอมปลอมนั่นเองครับ แต่ก็เป็นยุบๆ เหี่ยวแดด ครับไฟกำลังเป็นถ่านดีพี่น้องแต่ว่าสิเอาไฟนวลเอาขี้เถ้ากบจังหน่อยครับ ขอบคุณไปยังพี่เสือใหญ่หลายๆครับ เอามาลองย่างซิมเบิ่งครับพี่น้อง นี่ อันนี้สิเป็นกุนเชียงครับ ยังตากแดดบ่ทันได้ครับกุนเชียงสงสัยสิเฮ็ดใหม่ๆแล้วส่งมาให้เลยครับ อันนี้เป็นหม่ำ บ่แน่ใจว่าเป็นหม่ำหมูหรือหม่ำเนื้อแล้วครับสีคือกัน เพิ่นส่งมาให้ทั้งหม่ำหมูแล้วก็หม่ำเนื้อนะครับสองอย่าง คล้ายๆกันเลยสีคือกันเลย อันนี้เป็นไส้กรอกหมูครับ โทรไปสอบถามราคาหรือว่าติดต่อมันไปทางเฟซทางไลน์ก็ได้ครับ อืมน่ากินมั้ครับพี่น้อง เพิ่นบอกสูตรมานำว่า ตากเครื่องมือแล้วก็ ย่างสุกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พอเด้อว่าซั่นว่า มันสิ ฉ่ำๆว่าซั่นว่า ถ้า แบบคนมักเปรี้ยวก็ตากแดดจัก มื้อนึงว่าซั่นครับเพิ่นบอกอันนี้ไส้กรอกครับอันนี้กุนเชียงอันนี้ สองอันนี้เป็นเนไอเป็นหม่ำหม่ำหมูกับหม่ำเนื้อครับ บ่แน่ใจว่าอันใดเป็นหม่ำเนื้อ อันนี้เป็นหม่ำหมูสีคือกันเลย กินค่อยสิฮู้ครับตอนกินค่อยสิฮู้ ใกล้สิได้ที่แล้วพี่น้อง เตรียมผักเตรียมหยังไว้แล้วครับพี่น้องรู้สึกว่าจะได้แล้วครับ พูนะ สีสัน หม่ำ อันนี้หม่ำ อันนี้ กุนเชียงครับ อันนี้เป็นไส้กรอก อืม มันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบ่ มันเลยติ นี่พี่น้อง ไปครับซิมกันครับบัดนี้ นะครับพี่น้องหลังจากสุกแล้วครับ น้ำพริกเก็บไว้ก่อน พริกรอคุณยายก่อน ไส้กรอก อู้ฮ้อนตัวนี้ ฮ้อนตัวนี้ฮ้อนตัวนี้ พี่น้อง หั่นเบิ่งกุนเชียงครับ นี่ไปเลย นี่เป็นกุนเชียง นี่เป็นไส้กรอก นี่มัมครับ อืมมัม ได้บ่มัมหมูมัมเนื้อ สีมันคล้ายกันขนาด สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวป้าน้องบัว
<laughs> มื้อนี้ลูกชายมีเมนูหยังเนาะ
เอาคุณยายมารีวิวหม่ำชัยภูมิน้ำครับ
โอ้ยเอิ้น
ขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับส่ง
อืมขอบคุณจ้า
หม่ำมาให้ไอเสียใหญ่ เอฟ ซี บ้านน้องบัวนะครับ
อืมหม่อมที่พุ่ม
ก็เลยรีวิวให้เพิ่น เอาคุณยายลองดูอันนี้
เอิ้นพี่น้อง เอฟ ซี มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ
อันนี้หม่ำเนื้อเนื้องัวอันนี้เนื้อหมู
ๆบ่แม่นบ่บ่แม่นหม่ำจกมกหม่ำชัยภูมิ <laughs> หม่ำจกหม่ำจกมกกินบ่ได้
อืมหม่ำชัยภูมิ ห้าอยู่ นี่กุนเชียงอันนี้ไส้กรอกครับ
<laughs> หม่ำชัยภูมิกินได้
เอาลองดูคุณยาย
<laughs> เอาได้ได้จัง อืม เป็นตาแซ่บจ้ะ
ผมเนี่ย จิ้มอยู่มั้ยต้องลองมาจิ้มก่อน
ลองลองอันบ่จิ้มก่อนติเดี๋ยว
อืม
อืม แซ่บแซ่บเข้าท่า
ผักกับ สนาบานครับ
จากสวนครัว
มีหม่ำงัวครับ เนื้องัวเนี่ย อืม
อันนี้มันหมูมันบ่
มันไส้กรอก เป็นไง
แบบนี้
อ๋อแซ่บตรงไหน หิวถึงกับหิวเขาเลยเลย
อืมกินกับข้าวเหนียวสิพอดี
เนาะ
อืม แล้วก็แซ่บ
ใครบอกไส้กรอก
มันคือเฮ็ดรสชาติพอดีเลย นัวพอดี บ่จางบ่เค็ม
อืม แซ่บพี่น้องครับ ชิมเบิดทุกอย่างนะนี่ มันกุนเชียง
กันเดียวกันว่าแม่นติ
อืม
มันก็นั่นแต่ไหนกุนเชียง
เรากุนเชียง
แนวถนัดคือมือแม่ <laughs> อืม มันก็แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บๆพี่น้องแซ่บ
กุนเชียงครับ อืมข้าวหาเขาเลยบาดเนี่ย
ต้องหาเขาเลย ในรถพอดี
อืม นี่มันหมู นี่มันนี่ น้ำมันครบเนี่ยนี่มันเนื้อเนี่ย นี่มันหมู หมูยังแพงอยู่
หมูก็สิราคาหมูก็สิทอราคาเนื้อแล้วพี่น้อง
ปลาหมูครับ แบบ
โอ้
โอ้
แชมป์ก่อน
ปูแต้มกลัวแหเสือใหญ่ป้อม อืม ครับ
ตั้งคนตั้งคนโทษบนโคราช
เอาเขาล่ะ
แต่ว่าทางเอิ้นชื่อว่าหม่ำชัยภูมิมันซื่อติจังได๋
จักบ่หูไปไหนเลย
<laughs> ยุ่งเดียวกัน
ส่วนนั่นล่ะคันไปทางชัยภูมิมันมีแต่หม่ำตาใส่กรอกเนาะ เราเฮ็ดขายตามมันทาง
ก็แม่นก็แม่นอยู่
เต็มหมดแล้ว
ตอนไปรับหลานเห็นอยู่
มักใส่กรอก
อืมว่าน้องบัวมักคักใส่กรอก เขาในบ้านได้ซื้อมาให้เลย
อืม
เจ้าย่างขายตลาดนั้น อันนี้แซ่บก็ต้องซื้อน้ำตลาดนัดอยู่เด่น
ครับพอแล้ว
รสชาติมันเฮ็ดดีกว่าอยู่
เน้นๆได้พี่น้อง
กินกับข้าวแล้วเด่น
เน้นๆครับแต่บ่มีมันครับมีแต่เนื้อครับอันนี้ ตามตามจริงครับ เนื้อเน้นๆครับ เดี๋ยวขอพวกคุณยายเนี่ย
แล้วเขา เพิ่นเฮ็ดบ่มีข้าวเด้อเนาะ มีบ่
เขากันเขาหน่อย
เราซื้อกินมันสิข้าวหลายกว่าเด้อ
ๆอืม
ข้าวเพิ่นเฮ็ดใส่น้อยๆ
อืม
มันแต่เนื้อหลาย แซ่บๆแซ่บอยู่พี่น้อง จะไปซื้ออุดหนุนเพิ่นอยู่อันนี้ไปทาง
ไปบ่บ้าไปอุ่นมัน
ไป ไปอย่างเดียวละแม่
ผมเชื่อกับแซ่บครับ อืม ให้เป็นบ่นี่ข้ามือ
บ่ แต่กินเป็น <laughs> คันถามสูตรเพิ่นก็อาจสิเฮ็ดเป็นอยู่ล่ะ
งานก็บ่เฮ็ดขายนะ สิโพสต์ขายให้
เพิ่นสิมีสูตรอยู่เดะนี่
ไม่สูนเนาะ
แซ่บอยู่
อืมเผ็ดแล้วลูกโดด
กินกับผักพอดีเลย
ยังเหลืออีกเยอะครับ อย่างมาซิมส่วนหนึ่งครับ มากันในรายที่สุดนี่นี่
ก็แซ่บไปซุอย่างอยู่ มันสิเป็น แซ่บไปคนละแบบ อืมกินกับข้าวได้
กับแกล้มก็ได้
ที่เราซื้อนั่นมันส่วนมากมันสิเป็นของกินเล่นเด้
อืม
พวกนั้นมันข้าวหลาย
เห็นบ่ยามเฮ็ดกับเจ้าใส่ข้าวหลาย
ข้าวหลายก็
ครับพี่น้อง ขอบคุณไอ้เสือใหญ่อีกเทื่อนึงครับทางบัวกับคุณยายก็สิลาไปทางนี้ครับผู้ใดอยากอุดหนุนเพิ่นก็ ติดต่อเพิ่นไปได้ครับ ตามที่บ่าวหนองบัวขึ้นให้นะครับ ราคาย่อมเยาแซ่บ
อืมแซ่บแซ่บ
แล้วก็เพิ่นเฮ็ดมาใหม่ๆจังซี่แซ่บ
เป็นเป็นแต่ไปอุดหนุนเพิ่นอยู่พี่น้องแซ่บพอกินอยู่
ขอบคุณพี่น้องที่กำลังรับชมครับผมคอยพรไม่คลิปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับโชคดีสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ
ขอบคุณหลายๆผู้คนส่งมาให้กินก็ได้ ขอบคุณเบิดทั้ง เอฟ ซี พี่น้องที่ผู้คนที่เบิ่งอยู่ในขณะนี้มื้อนั้นล่ะ เป็นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคน